สวัสดีครับ ชาวราศีธนู คลิปนี้เรามาดูดวงของชาวราศีธนูกันนะครับ ดวงการงานการเงินความรักในเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะครับ ชาวราศีธนูนะครับผม ดวงการงานการเงินความรัก นะครับพ่อหมอจะเปิดไพ่ทั้งหมด 9 ใบ ดูเรื่องการงานการเงินความรักนะครับ ชาวราศีธนูในเดือนพฤษภ ไม่ใช่พฤษภนะครับพฤษภาคมนะครับ เปิดไพ่ทั้งหมด 9 ใบ ชาวราศีธนู เรื่องการงานการเงินกันก่อนนะครับผม พฤษภาคมปี 2564 การงานการเงินของชาวราศีพฤษภ นะครับ ดวงชะตา ตั้งแต่มกราท่านจะรู้สึกท้อถอยผมบอกเลยครับรู้สึกไม่ค่อยแช่มชื่นมกรากุมภารู้สึกไม่แช่มชื่นแต่ตั้งแต่มีนาเป็นต้นไปเนี่ย ชาวราศีธนูดวงเปิดหน้าที่การงานท่านจะประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์แช่มชื่นเป็นที่สุดนะครับท่านมีเกณฑ์ประดิษฐ์ประดอยทางด้านเรื่องการงานการเงินริเริ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาในดวงชะตานะครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับต้นเดือน อยู่ในเกณฑ์ที่แบบเหมือนกับท้อใจนิดนึงนะแต่ว่าในกลางเดือนนะครับผมเริ่มดีกันมาตลอดเอาง่ายๆมกรากุมภาท้อใจนะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาแช่มชื่นประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นที่สุดนะครับแล้วมาเดือนพฤศจิ ท่านจะรู้สึก ท้อแท้นิดหนึ่งเหมือนแบบเริ่มเบื่อหน่ายนะครับหรือว่าทำงานหนักเกินไปนะครับเพราะว่าการงานของท่านดีมาตลอดดีจนค้าขายไม่ทันร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จท่านที่จะสมัครงานจะได้งานดั่งใจหวังนะครับจะสมหวังทุกประการแช่มชื่นเป็นที่สุดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จเจองานที่ใช่สำหรับคุณนะครับเรื่องการงานการเงินส่วนที่ท่านไม่ได้ทำงานจะสมหวังทางด้านเรื่องเงินเรื่องทองนะครับนั่งเก็บกินตลอดชีวิต นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่งเฉลิมฉลองคนรักเก่าจะมาให้คุณ นะครับคนรักเก่าของคุณจะให้มาให้คุณคุณจะมาแนะนำสิ่งดีๆนะครับผมชวนคุณไปสังสรรค์งานต่างๆ นะครับท่านจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเท มารุ่งโรจน์แล้วมีคนคอยสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีจะให้ทุนแก่ท่านมีเกณฑ์ได้มรดกก้อนโตเหมือนกันพ่อหมอบอกเลยครับชาวราศีธนูตั้งแต่กลางเดือนนะ กลางเดือน นะครับผมเพราะพ่อหมอดูในเดือนพฤษภาคมแต่ในเดือนก่อนหน้านี้ในเดือนมกราคมกุมภานะครับท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย นะครับผมแต่ว่ามาดูเดือนพฤษภาคมเนี่ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับท่านจะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จนะครับแช่มชื่นเป็นที่สุดในปี 2564 นะครับผมในปี 2564 นะครับมกราคมกุมภานะครับไม่ค่อยโอเค นะครับแต่ถัดลงไปนะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับแช่มชื่นประสบความสำเร็จ รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ นะครับแช่มชื่นเป็นที่สุดสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วนะครับรอความประสบความสำเร็จได้เลยครับผมชาวราศีธนูจะแช่มชื่นตั้งแต่นี้ไปมีหนี้จะปลดหนี้ นะครับมีหนี้จะได้ปลดหนี้นะครับ ไม่มีหนี้ก็จะยิ่งรวยก็มีอีกนะครับรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วนะครับชาวราศี ธนูนะครับในปี 2564 นะครับผมดูดวงในปีนี้รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จนะครับมาดูดวงความรักกัน ความรักของท่านเป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีธนูในเดือน พฤษภาคม เดี๋ยวพ่อหมอดู ในเดือนพฤษภาคมนะครับและในปี 2564 รวมกันอยู่ในที่นี้เนี่ย นะครับพฤษภาคมท่านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องความรักนะครับมีเกณฑ์ที่จะแช่มชื่นแต่ในปี 2564 ปี 2564 นะครับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเติบโตนะครับในเดือนมกราคมกุมภามีเกณฑ์ที่จะเริ่มเติบโตทางด้านเรื่องความรักท่านที่มีความรักท่านที่ยังโสดอยู่จะได้มีแฟนสมดังใจหมายแต่ว่ายังมีเรื่องอกหักหึงหวงเป็นที่สุดเกิดขึ้นกับท่านนะครับผมและคุณจะได้จัดแจงตามแบบแผนประเพณีนะครับ เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศี ธนูนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามามีการต่อสู้ชิงไหวชิงพริบมันเกิดขึ้นนะครับถ้าท่านแอบมองชอบแอบชอบใครอยู่ท่านแอบจะต้องเข้าไปสู้นะครับ อย่าไปยกแฟนเราให้คนอื่น นะครับคนคนนี้เราจ้องอยู่นะครับท่านต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปพูดคุยเจรจาว่าเขาชอบเราไหมนะครับและคุณจะได้ชั่งน้ำหนักเลือกคนที่ใช่สำหรับคุณนะครับมีเกณฑ์อย่างมากในท้ายปี นะครับผมมีเกณฑ์อย่างมากนะครับในเดือนพฤษภามีเกณฑ์ นะครับผม มีความสุข รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องความรักท่านที่ยังโสดจะได้สมหวัง นะครับแช่มชื่นเป็นที่สุดนะครับผมแต่พอพูดถึงเรื่องความรักกันนะครับผมพ่อหมอขอแนะนำนิดนึง นะครับความรักเรื่อง ความรักพ่อหมอเชื่อเรื่องด้ายแดงมากนะครับชาวจีนชาวฮ่องกงชาวไต้หวันชาวญี่ปุ่นเชื่อกันมากนะครับก่อนที่ท่านจะมาเกิดเขาจะเอาด้ายแดงมาผูกที่นิ้วก้อยตอนที่ท่านเป็นวิญญาณนี่ครับและส่งท่านมาเกิด นะครับส่งท่านมาเกิดนะครับเขาเลยเชื่อกันนะครับเอาด้ายแดงมาผูกที่นิ้วก้อยหรือว่าผูกที่ข้อมือได้เหมือนกันนะครับท่านหาด้ายแดงของท่านเองก็ได้นะครับผมหรือว่าสนใจของพ่อหมอนะครับราคาไม่แพง นะครับผม นี่ครับ เซตนี้199 บาทนะครับผมสนใจทักมานะครับซันนี่4289นะครับ สนใจทักมานะครับผมแต่ตรงนี้ ถ้าท่านอยากได้แบบแค่ตัวนี้นะครับเซตนี้199แต่ท่านอยากประหยัดนิดนึงนะครับอยากถูกลงอ่ะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับพ่อหมอเข้าใจนะ นี่ครับ150 บาทนะครับรวมส่งแล้วพ่อหมอขายสนุกสนุกนะครับท่านใดสนใจทักมาเป็นเคสเรียกเนื้อคู่นะครับเรียกคู่แท้นั่นเองนะครับผมเรียกคู่แท้นะครับโอเคครับ ขอให้ชาวราศีธนู พบกับความสุขความเจริญสมหวังทางด้านเรื่องความรักแช่มชื่นเป็นที่สุดนะครับผม ยังมีคำทำนายอีกมากมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพ่อหมอนะครับสวัสดีครับ